สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พากินซอยจุ๊แต่เช้าเลยจ้า น้องชายไปซื้อเนื้อมาจ้า แต่เช้าเลย เพิ่นอยากกินซอยจุ๊ เพิ่นว่าจ้าพี่น้อง มากินซอยจุ๊แซ่บๆ เนื้อสดๆ นำกันเด้อจ้า เช้านี้ เนื้อสดดีบ่
สดดี
นี่จ้าพี่น้อง
ดึกๆ เลย
กินดึกๆ <laughs> ซอยจุ๊แต่เช้าจ้า
เอาเสื้อแดงตัวนี้มันอันนี้ว่าบ่มี มันก็บ่บอกเนาะ
เนี่ย ติดแขวเลย
เอาละ
จ้าพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า นี่จ้า จ้า ก้อยจ้า
ก้อยเนาะ สดๆ เลยเนาะ
มันแซ่บแต่มันขมอ่ะ
ก็ออกขมแดงสั่นแล้วเนาะก้อย อันนี้สุกจ้า อันนี้ดิบ
ดูไว้ทั้งหมด
ตัวนี้สุก
มันไม่น่า
กินไหมนัด มานั่งไหม
ทำไง
ปูโสมเนาะ ปูโสมเฝ้าทรัพย์เลยนะ
เอาผักลงเลย
ชูชีบ่ฟ้า ฟ้ากินชูชีก้อย
ผักกล่องใส่ลงเที่ยว
ซิมน้องเขาอยู่บ่ก้อย อ้าว
ทำยังไง
จวด
ใส่อันนี้เผ็ดหรือเปล่าเนี่ย ใส่พริกหน่อยหน่อยหนึ่ง
ปลากองให้น้ำเลย เดี๋ยวเราเอาละบาท จ้า
เขาจะไปซีเกตจักโมง
20
ก็อยากฮู้
เผ็ด <laughs> พ่อ